เร็ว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  อ่าเขาเล่นนานเลย
แม่ผมจะเกี่ยวกันเอาเอาเอา ไปเที่ยวมา ไปเที่ยวที่ที่กาฬสินธุ์
ไปไปไป จับนี่จับนี่นี่นี่จับนี่ ไปครับเดี๋ยวอยู่ป่า ครับอาจารย์คุณพ่อครับตอนนี้ก็ กำลังเดินทางเข้ามาครับตอนเช้าอากาศ แดด แจ่มแดมแจ่มแดม แจ่มแซมนะครับ ลมบ่ทันมีครับแต่เช้าออกแต่เช้าครับ ไม้เก่าแล้วครับ มันมีนกเสียงน้อยสองกุกตัวนึงอยู่นี่ ส่งคือๆนะครับ พอมีเวลาว่างครับมื้อนี้ เหมือนเดิมครับกับลำปาวจูเนียร์ครับพามาเก็บ ขันอยู่ในป่าครับก็ต่อก็ต่ออยู่ เดี๋ยวไปเบิ่งกันครับ ผลประกอบการสิเป็นเช่นใด มันสิได้กำขาบ่ นี่แหละครับ การนำพา ขี่มอไซค์มากัน หมดน้ำมันครับ ไปย่างต่ออีกห้าสิบเมตรครับ โอ้ย ได้ออกบ้านแล้วมันต้องไปให้สุดครับ ไปเบิ่งกันครับอยู่หมายสิได้บ่ได้ ฝากติดตามรับชมครับ ฮอดที่หมายแล้วครับ มีเสียงนกป่าขันครับ ตัวไม้แล้วครับ สองกุกเสียงน้อยขันแล้วครับ เดี๋ยวหาหม้องใส่นกเลยครับ หม้องใส่ก็สิหม้องนี้แหละครับ กลับกล้องนี้ เอาเดี๋ยวไปครับ ตอนนี้เวลาเจ็ดโมงครับผมหมายที่สอง หมายแรกมาบ่สู้ครับ เบิ่งหมายนี้เป็นจั่งใดครับ ลำปาวจูเนียร์ ไป โอ้ย หมดสุดตาครับ นกเจ้าลำปาวจูเนียร์แพ้อีกแล้วครับ แพ้สนิทครับมื้อนี้ ถูกนกเสียงใหญ่ตีครับ แม่งเอ้ย